ทุกข์ทางกายที่ค่อนข้างจะรุมเร้าอย่างนี้นะครับมีทั้งมอร์ฟีนมีทั้งใช้ยาต่างๆในฐานะนักปฏิบัติอย่างนี้ครับ
ใช่ ใช่ อืม
ก็คงจะต้องละนันทิตามเดิมอีกใช่ไหมครับเป็นมรรควิธีที่เหมาะสมที่สุดอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ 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 แล้วก็อย่าให้จิตแกว่งไปที่ไหนกลับมาอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกพยายามซึ่งมันจะแกว่งอยู่แล้วล่ะ
แกว่งตลอดนะครับเพราะว่าฤทธิ์ของทุกขเวทนา
ใช่ ใช่
ทำอันเอกผุด
อืม
เอตคตาจิตเนี่ยค่อนข้างที่จะรวบรวมได้ยากมากนะครับ
อ่า อืมแต่การที่เราคอยอยู่กับลมเรื่อยๆเนี่ยบางทีการที่มีโอกาสอย่างเนี้ยก็เป็นโอกาสดีเหมือนกัน
ดีใช่ไหมครับ
นะ เหมือนประตักเข้าถึงกระดูกแล้วเราก็พยายามแล้วยิ่งถ้ารู้ตัวนะอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรต้องไปข้องแวะละเราจะเจริญอานาปานสติได้มากนะถ้าเราทำบ่อยทำมากเป็นปกติเราเข้าสมาธิได้ มันก็จะสามารถระงับทุกขเวทนาทางกายได้
อาพาธจะเบาบาง
ใช่ อาพาธก็จะระงับลงตามควรแก่ฐานะ แล้วถ้าจิตเราเป็นสมาธิเนี่ย อาพาธทางกายหรือทุกขเวทนาทางกายเนี่ยมันจะเบาลงมากนะ ดังนั้นคนที่มีสมาธิก็จะได้เปรียบ
ถือเป็นธรรมโอสถเลยนะครับ
นี่ ใช่ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรทำได้ดีกว่าการที่เรา หมั่นอยู่กับลมหายใจเข้าออก ช่วงที่ยังทำไม่ได้เนี่ยมันต้องแกว่งอยู่แล้ว ออกไป ทุกเวทนาเราก็คอยดึงกลับคอยดึงกลับคอยละนันทิ คอยดูว่าเวทนาก็ไม่ใช่ของเราเวทนาก็ไม่เที่ยง เวทนาทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเวทนาอื่นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปคิดเวทนานี่ดับไปแล้ว เดี๋ยวไปคิดความคิดเกิดความคิด ตั้งอยู่ดับไปกลับมาเวทนาอีกมันจะเกิดดับกลับไปกลับมาเนี่ยให้เราเห็นอยู่อย่างเนี้ย การเกิดการดับภายในใจของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตาหมด เราก็จะไม่มองแต่รูปเป็นอนัตตา มองนามธรรมด้วย ก็ต้องพยายามมองเข้าไปให้ถึงนามธรรม มองให้ถึงนามธรรมมองไปถ้ามองได้มองถึงจิตเลย ว่าจิตก็ไม่ใช่ของเรา จิตที่มารับรู้กายจิตที่ไปรับรู้อารมณ์ที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ย ไม่ใช่ของเรา เรานั่งรถเข็นเราป่วยอยู่อย่างเงี้ยแต่จิตเราเคลื่อนตลอด จิตเราขยับไปขยับมา จิตไม่รู้เรื่องด้วยกับการป่วยของเรา มันก็เกิดดับเกิดดับไปตามภาษาของมัน นะ ออกไปรับรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้กลับมาเกิดดับเกิดดับ พยายาม เจาะแทงกิเลสมาถึงอุปทานในจิตเนี่ย ว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรา กายไม่ใช่ของเราจิตไม่ใช่ของเราจับมันสองอย่างอย่างเนี้ย สามารถหลุดพ้นได้เลย เหมือนที่พระศาสดาบอกว่าถ้าทำ5ประการเนี่ย ไม่ห่างจากคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใด ผลที่เขาหวังได้น่ะคืออรหัตผลเลยนะ
อรหันต์เลยครับ
หรืออนาคามีผลเนี่ย ให้เขาพิจารณาเห็นความไม่งามในกาย
อืม
กายเราเนี่ยไม่มีอะไรงดงามเลย พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร นี่สองข้อนี่สังโยชน์เบื้องต่ำเลยนะ5ข้อเนี่ย ถ้าเราทำเรื่อยๆเนี่ยสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยหมดได้เลย วางความพอใจในโลกทั้งปวง อะไรอะไรในโลกก็วาง ตัวนี้กำลังไต่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาถึงสังโยชน์เบื้องสูงแล้ว มองคลุมเลย โลกทั้งปวงไม่มีอะไรน่ายินดี เห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย เริ่มขยับมานามธรรมแล้ว สังขารทั้งหลายนอกจากร่างกายแล้ว การปรุงแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนเป็นความปรุงแต่งหมด มีขึ้นมาแล้วก็หายไป พอเราเข้าไป <coughs> เห็นเข้าใจตรงนี้ มรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน เห็นความตายความเกิดความดับเนี่ย อันนี้จะโตทุกขโตโรคโตละ เห็นโดยความเป็น ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรค เป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตน เป็นอาพาธไม่มีอะไรที่น่าพอใจน่ายึดถือเลยพระองค์จึงบอกว่าไม่มีสิ่งใดๆในโลกที่เราเข้าไปยึดถืออยู่แล้วจะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ มีโทษหมด แม้ร่างกายเนี้ย เราว่าเป็นของเราแต่เข้าไปยึดก็มีโทษฉะนั้นต้องเจาะแทงด้วยปัญญาเลย ร่างกายไม่ใช่เรา จิตใจที่รู้ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราอีก เพราะจิตไม่คงที่จิตมีการแปรเปลี่ยน ร่างกายป่วยมันก็ไม่เคยสงบ มันก็ยังฟุ้งไปคิดนั่นคิดนี่ไปทำงานไปของมัน ตั้งแต่ไม่ป่วยจนกระทั่งถึงป่วยจิตทำงานเหมือนเดิมตลอดเกิดดับเกิดดับอยู่ในขันธ์ทั้งสี่นี่ มันเป็นท่าตามธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้สนใจว่าเราจะหลับเราจะตื่นเราจะป่วยเราจะเจ็บอะไร
จะขั้นสี่ขั้นห้าไม่สนใจนะ
นะ ใช่มันจะเกิดดับของมันไปเรื่อยๆเหมือนฝนตกแดดออกเลยไม่ต่างกันเลยมันเป็นท่าตามธรรมชาติเนี่ยต้องมองให้ขาดมองให้ทะลุตรงนี้
นับว่าเป็น golden period ก็ได้นะครับฟังดูแล้วเนี่ยเอาตรงเนี้ยมาเป็นครูแล้วก็เดินมรรคสอนค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ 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 นะ คือมันมีอยู่สองมุมสองพระสูตรนะพระสูตรที่ว่าเวลามี ชรา นะพยาธิเข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่สัปปายะต่อการบำเพ็ญเพียร
บำเพ็ญใช่ครับ
นี่อันหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อประตักถึงกระดูกเนี่ย
อืม
จะเริ่มรู้สึกละ
อืม
ม้าอาชาไนย
อืม
เราก็ต้องมองว่าเราเป็นม้าอาชาไนยเนี่ย นะ
อืม
ประตักถึงกระดูกละ มีตนส่งไปในแนวของธรรมะ
แนวของธรรมะครับ
เห็นไหม
ครับ
มีศรัทธาละมีการเข้ามาหาละเข้ามานั่งใกล้ อยากฟังธรรมละใช่ไหม ต่อไปก็จะมีการทรงจำเอาไปใคร่ครวญนะ อย่างนี้
ก็ใช้เวลา
ใช่
ตรงนี้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่ใช่
สาธุครับพระอาจารย์ครับ
ขอโอกาสค่ะ กรณีของคุณผู้ป่วยนะคะ ใช้ได้ไหมคะว่าต่อไปนี้เขาไม่ต้องดูกายแล้วถือว่าให้เขาทิ้งกายไปเลยแล้วก็ดูจิตอย่างเดียว
ก็ได้อยู่แต่ก็อาศัยกาย
ค่ะ
อาศัยกายเพื่อให้จิตเนี่ยตั้งอยู่ เหมือนพระศาสดาบอกกายนี้อาศัยเป็นเพียงเพื่อระลึก
ค่ะ
นะแล้วเราก็คอยดูจิตเรื่อยๆว่าจิตเนี่ยมันแปรเปลี่ยนไหมเกิดดับไหมนะ
ให้มองว่ากายนี้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็บุญแล้วอะไรให้เขาคิดกรณีอย่างนี้นี่จะเป็นการเสริมพลังให้เขาได้ไหมคะ
ใช่ใช่ และถ้าเราเข้ายิ่งเราเข้าใจในข้อธรรมนะ อย่างเราเข้าใจในข้อธรรมเรื่องอนาคามีเนี่ย โยมคิดดูสิ เวลาเราเข้าใจข้อธรรมเรื่องอนาคามีเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ย เรามองเรื่องตายเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระไปละ หรือบางคนเนี่ยอยากจะตายวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ เพราะเรารู้ทางไปแล้วมีความชัดเจนแล้ว มรรควิธีเนี่ยมันชัดเจน หลายคนอยากไปอยู่สุทธาวาสแล้วนะ ใช่ไหม รอปรินิพพานละ เพราะ100 ปีของมนุษย์นิดเดียว นะ สั้นมาก ดังนั้นสุตตะเนี่ย เราฟังเราเสพครบไปเรื่อยตอนนี้แรงไม่มีแต่หูเนี่ยฟังได้ ใคร่ครวญได้ ฟังธรรมะไปเรื่อยๆนะเรื่องอนาคามีเรื่อง อานาปานสติปฏิจจสมุปบาทพอเราเข้าใจข้อธรรมลึกๆๆไปเรื่อยๆ ความอาลัยในร่างกายความอาลัยในโลกนี้เนี่ยมันหมดไปเลย ความอาถรรพ์ในจิตใจมันจะมีขึ้นมา
ธรรมะ6ประการคือ สัญญา6ประการนะครับ ให้กับโยมเขาฟังได้ไหมครับ สัญญา6ประการครับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้กับทีฆาวุกุมาร
ก็เนี่ยแหละเอาง่ายๆ คืออาตมาเนี่ยมองอะไรก็แบบถ้าป่วยๆเยอะๆเนี่ยเอาสั้นๆละนันทิอยู่กับลม เห็นไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงให้เขาจำน้อยๆประเด็นหลักๆสำคัญนะ แล้วก็พยายามฝังใจอยู่ตรงเนี้ย เหมือนอนิจจังอย่างเงี้ย ใครฝังใจอย่างติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องเนี่ยพระเจ้าบอกได้อรหันต์เลยนะ นั้นกายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายอานาปานสติคอยละนันทิ อย่างสมมุติเขามาวันเนี้ย เขากลับไปเขาได้อะไร เขาได้การรู้ลมหายใจ ได้การละนันทิพอละคุณรู้แค่นี้ เขาได้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่เราสัจฉายะให้เขาฟัง เขาก็จะเอาไปเปิดฟังต่อเรื่อยๆปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ ก็อยากให้เขาวนอยู่ในข้อธรรมที่สุดยอดแค่นี้ นะ ก็พยายามทำความเข้าใจแค่นี้แหละอยู่กับลมคิดอะไรไม่ออกเนี่ยอยู่กับลมหายใจไว้ก่อน อยู่กับลมหายใจคอยละความเพลินเรื่อยๆอย่าปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์จะคิดจะนึกเรื่องอะไรก็ไม่ต้องสนใจ เพราะเหมือนกับเราไม่มีอนาคตละ ไม่มีงานต้องทำละ ต้องคิดว่านี่เป็นโอกาสละ เป็นโอกาสที่ดีละ ปลงภาระละ แล้วยังไม่ตายด้วย แต่ได้ปลงภาระก่อนใช่ไหมก็ละความเพลินไปเรื่อยๆอยู่กับลมให้มากอยู่กับลมพยายามฝืน <coughs> ฝืนจิตใจ <coughs> ตัวฝืนจิตใจเนี่ยสำคัญนะ ได้คะแนนเยอะ ได้กำลังเยอะ เพราะว่าความเพียรเนี่ยมันเป็นความเพียรทางจิตไง ร่างกายเนี่ยเราไม่ต้องเอามันมาเดินจงกรมนั่งสมาธิสภาพอย่างนี้เดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ได้ละใช่ไหม ความเพียรทางจิตอย่างเดียว ดังนั้นนั่นมันเรื่องของร่างกายใช่ไหม การจะมานั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงมาเดินจงกรมเนี่ยเรื่องร่างกายละ เป็นเรื่องของรูปธาตุอย่างเดียว จริงๆแล้วเป็นเรื่องของความเพียรทางจิตเลย นะ จิตมันจะมาเกาะขันธ์ใดเนี่ยรีบละรีบทิ้งรีบละรีบทิ้ง แต่กายเราอยู่กายเรายังไม่ตายเนี่ย เอาจิตมาเกาะที่กาย เอามาเกาะไว้ เกาะไว้เรื่อยๆกายคตาสติเนี่ยพระศาสดาสรรเสริญมากเลย พระองค์มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็เพราะกายคตาสติ การที่ท่านล่วงรู้เหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระผู้มีพระภาคในอดีตนะมีชื่ออย่างนั้นโคตรอย่างนั้นอะไรต่ออะไร หรือฤทธานุภาพต่างๆเนี่ยท่านก็บอกกายคตาสติ เป็นเหตุให้ได้หมดเลย นั้นเราก็พยายามดึงจิตมาอยู่กับกายพระศาสดาบอกมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ เห็นไหม เอาจิตอยู่กับกายลมหายใจเข้าออกเข้าออก นึกถึงลมหายใจไว้ จิตเคลื่อนละความเพลิน อยู่กับลมจิตเคลื่อนละความเพลินเราทำแค่นี้ กายจะแตกทำลายเมื่อไหร่ช่างมัน แล้วเราก็ดูว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราอย่าไปยึดจิตนะ พยายามมีปัญญาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ายึดจิตเนี่ยมันยังมีการเกิดต่อไป เอาแบบว่าสุดเลยคือเป้าหมายอรหันต์เลย แต่อยู่ที่กำลังอินทรีย์หย่อนตกลงมาก็ตกอนาคานะ แต่เอาเป้าอรหันต์เลย อาศัยกายเนี่ย แบบพระศาสดาบอกเป็นยานเครื่องนำไป เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเอาจิตเนี่ยตั้งไว้ในกายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว ซึ่งไม่รู้จะเจอในสภาพไหนใช่ไหม
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ ตอนนี้เราร่างกายดีๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม
แล้วเรามาสุตตะปุ๊บเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอนัตตา แล้วเข้าใจในอนัตตสัญญาเนี่ย เราปลูกฝังสัญญาอย่างเงี้ย มีความเข้าใจไปแล้วเนี่ย ในถึงเวลาที่เรากายที่เป็นแบบนี้หรือพังเนี่ย มันจะช่วยให้กายกับจิตเราเนี่ย
อืม
อย่างน้อยก็แยกจากกันได้ใช่ไหมคะ เพราะมันมีความเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยตัวเดียวกัน
อืม อืม อืม
ความทุกขเวทนามันก็จะทุเลาเบาบางจากที่ควรจะเป็นมาก
ใช่ ทุเรา ใช่
ทุกข์มากทรมานมากเจ็บมาก
ใช่
มันก็จะช่วยลดบั่นทอนลงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อย่างเงี้ยเขาฟังธรรมอย่างเงี้ยอาพาธเขาก็ทุเลานะ ความเจ็บปวดเขาก็ทุเลา ก็เริ่มมีเครื่องอยู่ไง มีเครื่องอยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจความเจ็บปวดมันมีอยู่แล้ว ป่วยระดับนี้มันต้องมีอยู่ แต่เราก็รู้จักวางจิต มันเคลื่อนไปที่เจ็บเราก็ดึงมา เคลื่อนไปที่เจ็บเราก็ดึงมา เหมือนเวลาถ้าเรานั่งสมาธิทั้งคืนอย่างนี้นะ เวลามันเคลื่อนไปที่เจ็บเราก็ดึงกลับดึงจิตกลับดึงจิตกลับเรื่อยๆ นั้นถ้าเราอยากจะนั่ง นานๆแล้วดูเวทนาเนี่ยนะที่ความเจ็บปวดเนี่ยลองฝึกดึงกลับดึงกลับดึงกลับอย่างเนี้ย เพราะ ก็ต้องใช้เวลาอย่างเนี้ยแต่ก็ ไม่จำเป็นนัก อาศัยการดึงกลับโดยที่ไม่ต้องทำให้ร่างกายมันทรมานก็ได้ เพียงเปลี่ยนอิริยาบถเดินสลับนั่ง <coughs> เราก็คอยดึง จิตกลับมาที่กาย สังวรสำรวมอินทรีย์เรื่อยๆนะก็ได้เหมือนกันหลักการเดียวกัน นะร่างกายก็ไม่ชำรุดเร็วนักด้วย พอผ่านเวลาไป ผ่านวัยอันแข็งแกร่งไปแล้วอย่างพระศาสดาตรัสเนี่ยมันก็ ถอยละร่างกายถอยละ <coughs> ทุกอย่างมันก็ไม่ได้แบบลื่นลมเหมือนแต่ก่อนละใช่ไหม
อาจารย์แล้วมองมุมถึงโยมท่านที่ป่วยเนี่ยครับดูแล้วเราก็จับยึดอะไรบนโลกนี้ไม่ได้สักอย่างเลยทั้งที่ท่านก็บอกเองว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลยอยู่ๆก็เป็นไปซะอย่างนั้น
ใช่ ใช่
เลยเราเห็นว่าโอ้โหบนโลกนี้เราจับยึดอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ พระศาสดาบอกโรคกรรมเนี่ยหมอตรวจไม่เจอ ใช่ หมอตรวจไม่เจอเรื่องโรคกรรม ซึ่งเราจะเห็นเยอะหลายๆคน เคยมีอยู่คนเหมือนกันน่ะเป็นทหารพันเอก นั่งรถเข็นมาน้ำลายยืดมาเลยง่อยเปียมอยู่ๆก็เป็น นะไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ๆก็ อ่อนแรงรีบไปเฉยๆนะ แขนขาลีบหมด ก็มีคนคอยดูแลรถเข็นมาเนี่ยโรคกรรมเนี่ย หมอไม่รู้จะว่ายังไงอยู่ๆก็เป็นนะ หรืออย่างที่บอกเป็นหมอเองก็ตามตรวจร่างกายเป็นประจำตลอด เนี่ยเพื่อนเป็นรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาเนี่ยเป็นหมอแล้วก็เป็น ตรวจร่างกายมาเป็นประจำดีตลอดไม่พบข้อบกพร่องผิดปกติอยู่ๆก็ 6-7 เดือนเสียชีวิตเลยลงก็ฟุบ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 เลย เนี่ยความเป็นอนิจจัง ร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนมันเป็นของเปล่าๆปลี้ๆอย่างพระศาสดาบอกเลย ชั่ว100 ปีก็แตกสลายไปหมด
พระอาจารย์คะถ้าเป็นแบบเนี้ยอย่างนี้การที่ว่าเราไม่ต้องไปหวนคิดถึงว่ากรรมในอดีตมันจะเป็นอย่างไรแล้วทำให้เราเป็นเนี่ยมันก็จะลดทอน
อือฮึ ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ต้องไปปรุงว่าต่อไปฉันจะตายเมื่อไหร่ต่อไปจะเป็นยังไงก็คืออย่างที่พระอาจารย์บอกว่าก็อยู่กับลมก็คือไม่ต้องคิดหยุดความคิด
ใช่ ดับกรรมในปัจจุบันเลย เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญเลย อันนี้ดีกว่าเพื่อนเลยเห็นไหม อดีตไม่ไปคำนึงถึง อนาคตไม่ไปมุ่งหวัง ปัจจุบันก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเข้าใจ ร่างกายไม่ใช่ของเราจิตไม่ใช่ของเราอารมณ์ต่างๆไม่ใช่ของเรา ดับภพอันเป็นปัจจุบันวิญญาณมาไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุสร้างภพขึ้นมาเนี่ยนะเป็นวิญญาณฐิติเนี่ย จับมันมาอยู่ขันเดียวเรื่อยๆตัณหาในการสร้างภพจะลดลงลดลง นะกิเลสถูกเผา กิเลสตัวนี้ถูกเผาเรื่อยๆนะเอาจิตอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเรื่อยๆรู้ลมรู้ลมรู้กายเข้าไว้ เนี่ยทำแค่เนี้ย เพราะว่าปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ ไปหีนาเลย นะดับไปได้เลย ดังนั้นการรู้ลมหายใจเนี่ยมันเป็นขั้นเบสิกถึงขั้นสุดท้ายได้เลย ถึงหลุดพ้นได้เลยถึงขั้นอรหันต์ได้เลย พอเราเข้าใจอย่างเนี้ย เราเข้าใจเลยว่าการรู้ลมหายใจเนี่ย คนมาใหม่ก็รู้ลมหายใจ คนจะหลุดพ้นขั้นสุดท้ายอรหันต์ก็รู้ลมหายใจ แต่ความลึกในการมองเนี่ย นะต่างกันแค่นั้นเอง
อาจารย์คะก็เลยทำให้เห็นว่าเราจะต้องมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังมากระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพระสูตรมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิตรงนี้ถ้าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิในคำของพระศาสดาเนี่ยพอถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะไม่มีความหวั่นไหวเริ่มจะไม่มีความกลัวเพราะเรารู้ว่าหนทางที่เราไปเป็นยังไงเราจะรู้มรรคตรงที่เราอยู่ว่าเป็นยังไงความกลัวตรงนี้มันก็ดับไปได้ไม่หยุดความคิดไปได้
ใช่ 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 แต่ทีนี้คนที่อินทรีย์ด้านปัญญาอ่อนนะด้านอื่นๆอ่อนเนี่ยแต่ถ้าอินทรีย์คือศรัทธาแรงกล้าเนี่ย พระศาสดาบอกเขาจะเชื่อมั่นตถาคตอย่างไม่หวั่นไหว คนคนหนึ่งที่จะมานั่งรู้ลมหายใจเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจรายละเอียดฉันไม่ทำ แต่คนศรัทธามาก ไม่ต้องรอการเข้าใจอะไรฉันจะอยู่กับลม เพราะฉันศรัทธาว่าพระเจ้าพูดอย่างเงี้ยฉันเชื่อ ศรัทธาวิมุตติหลุดพ้นได้เลย นะถูกต้องวิมุตติได้เลย เนี่ย ดังนั้นถ้าศรัทธาโยมแรงจริงโยมเชื่อพระเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวขออยู่กับลมหายใจเข้าออกตลอด หลุดพ้นได้เหมือนกันลองดูพระเจ้าเนี่ยอธิบายในพระสูตรเนี่ยนะเขาจะไม่เคลือบแคลงไม่ลังเลไม่สงสัย แล้วก็จะเอาความเพียรของเขาเนี่ยทุ่มลงไป นะ เจริญสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อะไรต่ออะไรเนี่ยทำวิชาวิมุตติมาได้เลยหลุดพ้นได้เลย แต่คนบางคนเนี่ยต้องการ เข้าใจ ต้องการเนื้อหา ไม่งั้นแหมไม่รู้จะทำไปทำไมอยู่กับลมทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย นะ โง่หรือเปล่าเอาจิตมาอยู่กับลมเฉยๆไม่ใคร่ครวญไม่คิดใคร่ครวญเหรอ ปัญหามันเยอะไงข้อสงสัยคำถามมันเยอะ อันนี้ศรัทธาเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนี่ศรัทธาอ่อน นั้นอินทรีย์เนี่ยบางทีปัญญาแรงศรัทธาอ่อนก็มีนะ ต้องขอความเข้าใจหน่อย ไม่เข้าใจเนี่ย เชื่อไม่เต็มร้อย ก็ไม่อยากทำหรือทำทำก็ทำทำหยุดหยุดไม่ค่อยเห็นประโยชน์เห็นนะ โยมก็จะมองเห็นว่าอินทรีย์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวแบ่งเลย ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย ของใคร แรงส่วนไหนเนี่ยไม่เท่ากัน
แต่ถ้ามองไปว่าถ้าศรัทธาเขาบริบูรณ์เนี่ยมันก็จะพาให้ตัววิริยะของเขาก็บริบูรณ์ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็จะพาลากไปทั้งหมด
อ่า
อินทรีย์ห้าก็จะบริบูรณ์ในที่สุด
ใช่มันจะลากมาถึงศรัทธา มันจะลากมาถึงวิริยะ พอวิริยะปุ๊บมันจะไปที่สุดเนี่ยพอวิริยะเรื่อยๆเนี่ย สติมันจะมาสมาธิมันจะมา สมาธิมาสติมาสมาธิมาปัญญามาเลย ด้วยการที่วิริยะไม่หยุดวิริยะไม่หยุดยังไงก็ต้องเห็นเกิดดับ ใช่ไหม ยังไม่เห็นวันนี้วันหน้าต้องเห็น เพราะเพียรไม่หยุดนะ ใช่ไหมเพียรไม่หยุดเพราะอะไรเพราะศรัทธามั่น นะเนี่ย ทุกตัวเลยมีความหมายหมดนะขอให้แรงสักตัวหนึ่งอ่ะ
นึกถึงพระเจ้าพิมพิสารที่โดนพระเจ้าชาติศัตรูจับไปขังคุกแล้วก็กรีดเท้าใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็ยังเดินมรรคต่อเดินจงกรม
อืม
ในคุก
อืม
ศรัทธาเขาสูงสุด แล้วก็ไม่ได้คิดแล้วสุดท้ายตายคาคุก
ใช่
นั่นก็ไม่ใช่เป็นผู้ป่วยแต่สุดท้ายก็คือ ก็ต้องทิ้งสังขารร่างวาง
ใช่
ขันลงเหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่
สิ้นไปแต่ก็ได้ โสดาบันโสดาปัตติผล
น่
นะครับ
นะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานละมีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า พระศาสดาจึงให้มองเนี่ยโลกเหมือนเศษไม้เศษหญ้าไม่มีราคาอะไรโลก ไม่มีอะไร ให้ปล่อยวางให้วางซะ รับรู้อะไรขึ้นมาอารมณ์ต่างๆก็เหมือน เศษไม้เศษหญ้าเหมือนกัน นะไม่มีราคารับรู้มาโยนมันทิ้งไป อย่าปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไป พยาบาทเบียดเบียนการพยาบาทเบียดเบียนเกิดมาละไปทิ้งไป เนี่ยเท่ากับเป็นการเห็นความไร้ค่าไร้ราคาของมันนะ โยมหยิบอารมณ์มาใคร่ครวญเนี่ยยังเห็นมันมีราคานะ ถ้าเราเห็นมันไม่มีราคาเนี่ยเราก็ทิ้งมันแบบไม่มีเยื่อใย ไม่อะไรไม่ทุกข์ไม่เสียดาย
พระอาจารย์เห็นอารมณ์เป็นแค่เรื่องราวของเรื่องราวหนึ่งในชีวิตของเรา เราไม่ต้องไปยึดติดแล้วก็ไม่ต้องไปใส่อารมณ์ว่าโกรธอยู่ตรงนั้นอะไรอยู่ตรงนั้น
ใช่
มันก็เป็นสตอรี่สบายๆอ่ะ
ใช่
ก็เหมือนเราดูหนังพอเราย้อนกลับไปอดีตก็เหมือนนั่งดูหนังว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเรามั่ง
ใช่
เราก็เป็นพระเอกเป็นตัวโกงเป็นอะไรอยู่ในนั้นอ่ะเรื่องราวนั้นอ่ะ
แล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ดับไป
ใช่ มันผ่านไปแล้วก็หวนนึกถึงก็ มันไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องไร้สาระตอนนี้โยมมองเห็นเป็นแบบนั้นนะ
ความทุกข์ทั้งหลายอะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่สุดมันก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปเกิดดับเกิดดับของมันไป
ใช่ เมื่อก่อนนี้มันเป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าจริงอีกจมแบบ ป่วยอย่างเงี้ยเวทนาโยมก็เคยผ่านสามีเป็นมะเร็งปอดเหมือนกัน โยมเห็นแบบทุกวันทุกวันอ่ะโยมเลยบอก พอตอนนั้นอ่ะมันจมอยู่ตอนนั้นมันเรื่องจริงมากเลยจริงยิ่งกว่าจริงอีกพอมาถึงตรงนี้มันแค่สตอรี่เรื่องหนึ่งแค่นั้นเอง พอโยมรู้จักพุทธวจนะนะโอ้ยมันเรื่องเล็ก <laughs> ตอนนั้นใหญ่มากใหญ่เท่ากับภูเขาเหล่ากอเพราะว่าเราไม่รู้อะไร พอมาถึงตรงนี้ ถ้าโยมรู้พุทธวจนะตั้งแต่วันแรกนะโยมก็จะไม่มีทุกข์เลย เหมือนเพื่อนโยมสามีเขาป่วยอ่ะพออยากแชร์กันเรื่อยๆ เขาก็บอกฉันก็วางได้ มันก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ผ่านในชีวิตเรา
นั่นแหละฝึกปล่อยวางเรื่อยๆ เคยมีโยมที่นี่อยู่คนหนึ่งเขาก็ มาช่วงต้นๆ 5-6 ปีแรกเสร็จแล้วก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เขาก็จะร้องห่มร้องไห้เสียใจอยู่นั่นน่ะ ทำไมเขาต้องมาประสบอย่างนี้ ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ไม่หยุด กี่เดือนเป็นปีแล้วก็ยังคิดว่าทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้ เรียนมาก็ดีทำการงานก็ดีต้องมาเป็นอย่างนี้ ไม่ยอมรับอย่างนี้อย่างนี้ยอมรับสบาย นั้นคนเนี่ยป่วยยอมรับก็มีไม่ยอมรับก็มีถามว่าไม่ยอมรับแล้ว เราได้อะไร ใช่ไหม มันก็มีแต่ ทุบอกร่ำไห้ร้องไห้คร่ำครวญ มีแต่ความทุกข์ในใจมีไปทำอะไรใช่ไหม เดินหน้าต่อสิแก้ปัญหาสิ ไปพะวงถึงเรื่องเก่าๆแหมวันนั้นไม่น่าเลยนะถ้าไม่ทำอย่างนี้คงไม่มาเป็นอย่างนี้ วิตกอยู่แต่เรื่องเก่าๆไม่มีประโยชน์ ดังนั้นก็พยายามอยู่กับปัจจุบัน